จักรยานแม่บ้านไฟฟ้านะฮะนี่ ปิดนะฮะเปิด นี่นะเดี๋ยวจะบิดให้ดูนะ นี่นะฟรีได้นะตรงนี้ฟรีได้นะฮะตรงนี้ฟรีได้ เป็น3ระบบนะฮะ3ระบบนะก็มีระบบช่วยปั่นนะฮะนี่เปิดไฟแล้วก็ปั่นนะตอนปั่นเนี่ยมันจะเบา นี่ นะมันจะเบาไหมหวือเลย นะฮะ หวือมาก เนี่ยมันจะวิ่งนะฮะ แล้วถ้าเราปิดระบบไฟฟ้านะ เราปิดระบบไฟฟ้านะ นี่นะ นี่นะฮะ เบรกเดี๋ยวเราปิดระบบไฟฟ้าแล้วนะ ปิดระบบไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้ปั่นปกติได้เลยนะเพราะว่ามันมีตัวนี่ตัวลอกนะฮะช่วยให้เบาขึ้นเนี่ยตัวลอกตัวนี้นะ โหก็ทำมาดีนะลดแรงตึงมาเนี่ย นี่นะฮะ เป็นเกียร์ดุมนะ อ๋อดุมไฟฟ้าไม่ใช่เกียร์ดุมนะเนี่ยมีลอกตรงนี้นะฮะ อันนี้คือปั่นปกตินะปิดไฟนะ ปิดไฟนะฮะปิดไฟแล้ว นะ เมื่อกี้ตอนเปิดไฟนะวิ่งใหญ่เลยนะ เนี่ยเบรกนะตอนเปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นช่วยปั่น บิดก็ได้อันนี้คือบิดอย่างเดียวคือไม่ต้องปั่นเลย บิดอย่างเดียวนะอันนี้คือไม่ต้องปั่นเลยเนี่ยเอาขาไว้อย่างเงี้ย นะแล้วก็บิด ขาบิด บิดก็วิ่งเลยนะฮะบิด นะ8,000 กว่าบาทนะฮะเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทนะ อันนี้เบรกไว้ก่อนนะคราวนี้ต่อช่วยปั่นเดี๋ยวผมทำให้ดู ช่วยปั่นเนี่ยอย่างนี้นะช่วยปั่น พุ่งเลยนะ พุ่งใหญ่เลยนะฮะนี่อันนี้คือช่วยปั่นนะ นี่ มันจะเบานะ ช่วยปั่นเบานะฮะพุ่งใหญ่เลย เบรก นะ 8,000 กว่าบาทนะฮะเริ่มต้นนะ นี่คันนี้ก็มี เหมือนกันนะฮะ เปิดนะ บิดอันนี้บิดนะ ของเขา3ระบบเลยนะ นี่เช็คให้เรียบร้อยนะไฟฟ้านะฮะ โอ้โห นี่นะของเขามี3ระบบเลยนะมีทั้งระบบปั่นปกติ ปั่นปกติโดยไม่ใช้ไฟฟ้า นะแล้วก็ ปั่นช่วยปั่นให้มันเบาขึ้นอันนี้จะประหยัดไฟฟ้านะจะไม่ใช้ไฟฟ้า 100% ก็วิ่งทางได้ไกลขึ้นไม่ต้องบิด อันที่3คือระบบช่วยบิด ระบบบิดอย่างเดียว นะ พุ่งเลย อันนี้กินไฟหน่อยนะเนี่ย นะฮะก็เปลืองไฟหน่อยแต่ว่าไม่เหนื่อยไม่ต้องปั่นเลยนะ นี่นะมีหลายคันนะเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเองนะ Panasonic นะนี่นะตรงนี้ก็มี นี่นะฮะแม่บ้านไฟฟ้านะ ถือว่าถูกนะ 8,000 กว่าบาทถูกมาก แต่ถ้า ทำเป็น นะถ้าทำเป็นแบบซื้อแบบว่า แบบว่าไปทำเองอะนะฮะถ้าไปทำเองเนี่ย ถูกมาก นะเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทเองถ้าเอาไปทำเองนะฮะ ขายเท่ากับแม่บ้านทั่วไปเลยอะนะเอาไปทำเองคือว่าคุณเอาแบตไปเช็คเองคุณแต่จริงๆแล้วพวกระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา ของญี่ปุ่นนะก็ทำมาดีส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่แบตที่ถามมานะสอบถามมาแบตเสื่อมแบตอะไรถ้าคุณมีที่ สามารถเอา rack ตัวเนี้ย ไป เอาสเปคไปให้เขาดูแล้วก็ไปให้ช่างเขาใส่แบตนะอาจจะเพิ่มแค่ 2,000 3,000 บาทสรุปทำเสร็จแล้วเนี่ย 5,000 กว่าบาทเอง ได้รถไฟฟ้าไปวิ่งแล้วนะถ้าทำเป็นนะอันนี้คือถ้าทำเป็นนะถ้ามีความรู้ หรือมีช่างที่รู้จักนะ ให้ช่างเขาทำให้อันนี้จะถูกมากนะถูกมาก นะมีตะกร้าให้เลยนะ 8,000 กว่าบาทนี้แต่ถ้าเกิดมาเอาที่นี่ ก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะฮะได้เลย เนาะ นี่นะฮะก็คือช่างที่นี่ดูแลให้ นะทำให้เลย ก็เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะฮะให้ค่าช่างเขาไปนิดนึง เนาะ ว่าโอเคนะ นะ โอ้บิดมันนะ บิดมันนะบิดมัน โอ้โหวิ่ง ฉิวเลย มันจริงนะมันจริง มันจะพุ่งนะ นี่นะฮะ ถ้าเปิดไฟไว้มันจะวิ่งตลอดเลยนะมันจะปั่นตลอดเลยนะถ้าเปิดไฟไว้เพราะว่า รอบมันได้นะมันก็จะหมุนตลอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะสมมุติเปิดไฟไว้ไม่บิดอันนี้คือผมปิดไฟนะสมมุติผมจะบิดทีเดียวนะคอยดูนะ มันจะช่วยเนี่ยผมบิดทีเดียวนะ แล้วก็ดูมันวิ่งนะฮะ คราวนี้ด้วยแรงของมันเนี่ยมันจะ แบบว่าวิ่งตลอดเลยเห็นไหมฮะ นะ เพราะว่ามันเป็นการช่วยปั่นนะฮะคือว่ามันจะพุ่งไปตลอด นี่นะฮะถ้าเราปั่นอีกทีเดียวเนี่ยมันก็จะวิ่งเนี่ยช่วยปั่นแล้ว นี่นะฮะ นะ ปั่นทีเดียวนะฮะ ระบบไฟฟ้ามันจะช่วยเราปั่นด้วยนะฮะทำให้เราไม่เปลืองแรง เนาะแต่ถ้าเราวิ่งได้รอบนะ แล้วมันปั่นไปด้วยนะนี่นะฮะขามันปั่นไปด้วยมันจะช่วยปั่นไปอีก แรงขึ้นแรงขึ้นนะฮะ นะผมต้องปิดนะมันแรงขึ้นเห็นปะ ก็คือขาช่วยปั่นไปด้วย นะแรงขึ้นเยอะนะต้องปิดไฟก่อน <laughs> นี่นะฮะเมื่อกี้ตอนไอ้ตัวเนี้ยมันหมุนน่ะมันช่วยปั่นด้วยเห็นไหมฮะมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น นะฮะ ก็เป็นระบบช่วยปั่นนะอย่างหนึ่งนะฮะ ไฟฟ้านะฮะจักรยานไฟฟ้าที่ Land Bike เนาะ